สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาดู สะเดาทวายขาวผ่องนะครับ หลายคลิปหลายท่านบอกว่า ต้นเสียบยอด ปีเดียวออกดอกได้ไหมอะไรได้ไหมประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณ1 ปีพอดีนะครับ เขาออกนะครับ เพราะว่าเราเอากิ่งที่เขาเคยออกดอกมาแล้วมาเสียบยอดนะครับ กิ่งเขาได้แล้วนะครับ กิ่งอายุเขาได้อะไรเขาได้ ก็คือเขาก็ออกแต่อันนี้นี่ผมเอากิ่งเขาไปเสียบตลอดครับเขาเลยแตกพุ่มนะครับ จริงๆสะเดาต้นนี้ไม่สูงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรู้ เขาต้นใหญ่ไปไหมอะไรไป นี่ครับ ผมยืนนะครับ ผมถ่ายคนเดียว เอาไงดีเอ่ยผมจะให้ดูว่า ไม่อยู่ อยู่แล้วครับ อุ้ย อันนี้ด้ามจอบนะครับ แถวภาคอีสานเขาเรียกบักจกนะครับ ด้ามจอบก็คือส่วนมากก็จะประมาณไม่เกิน1.50 เมตรนะครับ นี่ครับ ความยาวของด้ามจอบ แล้วไปเปรียบเทียบกับต้นสะเดานะครับสะเดาก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ ส่วนพุ่มนี่เขาแตกใหม่ ยอดแบบนี้เขาแตก ถือว่าเขาแตกยาวเร็วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาถ่ายนี่ ก็คืออยู่ประมาณนี้ผมตัดยอดเขาไปเสียบต้นอื่นนะครับ เขาก็เลยแตกพุ่ม แล้ว ผมปลูกได้1 ปีนะครับ1 ขวบปีพอดีพอดีครับ ดอกเขานะครับ ออกจริงนะครับ ปีเดียวก็ออกนะครับ บางคนบอกว่าจะประมาณ2 ปีบางท่าน2 ปีจริงครับแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของผมถือว่าออกอันนี้ผมลองทาบกิ่งอะไรจริงๆต้อง กิ่งสั้นกว่านี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูยอดที่ผมเสียบไว้ แล้วก็มา ปลูกแบบนี้นะครับ1 ปีสามารถมีดอก ได้กินได้ทานกันนะครับเพื่อนๆสะเดา ขาวผ่อง สะเดาขาวผ่องทวายนะครับสะเดาทวายขาวผ่องครับ ปลายยอดเขานะครับ อันนี้ผมต้องการกิ่งเขาเยอะผมเลยปล่อยเขาเป็นทรงพุ่มผมต้องการกิ่งไปขยายพันธุ์ต่อนะครับตอนนี้ กิ่งพันธุ์ไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กๆที่ผมเสียบยอดไว้นะครับ นี่นะครับ ต้นกิ่งพันธุ์ สะเดาแบบธรรมดาครับแบบธรรมชาตินะครับ ก็อยู่ประมาณ เล็กกว่านี้ก้อยนะครับ ครับผมเสียบ เอาพันธุ์ดีมาเสียบอันนี้ผมคุมนานไปหน่อยเขาก็เลยโทรมนิดนึงครับ เพิ่งเอาถุงพลาสติกแบบนี้ออกนะครับเพื่อนๆ แตกยอดแล้วนะครับ เอาไปปลูก เดี๋ยว ผมหาแปลงลงปลูก ปีเดียวได้ทานนะครับสามารถกินดอก เอาดอกมาทานได้นะครับนี่ก็คือกิ่งมะม่วงนะครับเพื่อนๆนี่ครับจะเห็นเขาแตกแล้วนะครับ ตาแตกแล้วนะครับ ผมซีนนะครับผมถนัดซีนนะครับ ก็ อัตรารอดก็ เกิน 50% นะครับ นี่ติดแล้วนะครับ แล้วดูอันนี้ก็อยู่ประมาณ กระเล็กประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับ จริงๆเอาถุงพลาสติกออกได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเขาแตกยอดแล้วนะครับ ถ้าขนาดนี้ ถ้าต้นแบบนี้ถือว่า เราลงดินปุ๊บเขาจะแตกกิ่งเร็วมากเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งหน่อยๆปลายธันวาแต่ช่วงนี้ล่ะคือ พืชส่วนมากจะแตกยอดอ่อนกันนะครับ ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ1 ปีสามารถ ให้ผลผลิตได้นะครับ แต่อาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าต้นพันธุ์เขายังเล็กนะครับ ถ้าไม่อยาก ให้เขาออกดอกก็ ลิดอกเขาออกไปให้เขาแตกกิ่งให้เขาสูงไปนะครับเผื่อปีหน้าจะได้ผลผลิตเยอะกว่านะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ